อ้าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ Sky ที วี กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft ชีวิตรอด อี พี ที่สองนะครับ แล้วผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับ คือน้องผมใช่ไหม เออ มัน มันบอกว่ามันขอเล่น Minecraft หน่อย แล้วพอทีนี้ผมก็ให้มันเล่น เล่นเสร็จปุ๊บ มันไปโหลดอะไรมาไม่รู้นะครับ ดูสิครับ เนี่ยดูนะครับ สกรีนปลดล็อกหมดเลยอะ สกรีนปลดล็อกหมดเลยอะ ผมก็งงนะ สกรีนปลดล็อกหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับ ปรับก่อน ปรับก่อน ปรับเสียงก่อน เนี่ยนะครับ สกรีนปลดล็อกหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ชิบหายตะไล ตะไลมาเกิด ตุ้ย ไม่ใช่นะครับ สกรีน Minecraft Story Mode เอาตัวไหนดี เจสซี่ Girl เจสซี่ ซี่ Girl เจสซี่ Girl เจสซี่ บอย เจสซี่ บอย เจสซี่ บอย เอ๊ะ เจสซี่ บอย เจสซี่ เอ๊ะ เจสซี่ ใส่ชุดเกราะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ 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 เอ้ย ไอวอล ฮัลโหล ไอวอล แม็กน็อก ซอเรน เพทรา โอลิเวีย โอ้ย เสียเวลาตั้งนาน เอ้ย ปรับแต่ง โอ้ย ตัวนี้แหละ ใช่เซิร์ฟนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอา เข้าผิด ที่ไอ้น้องผมเนี่ย เอ้ย เซิร์ฟนี้ไม่มีชื่อใช่หรือเปล่า คือเมื่อเช้านะครับผมให้น้องผมเล่นเฮ้ย เฮ้ย pickaxe ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ บ้านสร้างเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย ใครทำให้อ่ะ เอ้ย อือหือ ตรงนั้น เดี๋ยวครับ เนี่ยครับ ตรงมุมแถวตรงนี้นะ มันทำพังหมดเลยอ่ะ โอ้ น้องผม มันมาปรับปรุง ปรับปรุงห้องให้ผมแล้วครับ เอ้ย ทิวลิป ทิวลิปสีชมพู เฮ้ย มึงเอามาจากไหน สีชมพู เย็ดโด ไอสัตว์น้องกูเล่นนี่โคตรดีเลยเมื่อเช้านี้กูให้เล่นแป๊บเดียวก็ อืม อันนี้ผมพูดจริงนะครับ ผมไม่ได้ทำ คือน้อง น้องผมอะครับ ผม ผมให้น้องผมทำนะครับ แต่ไม่รู้มันจะทำ ทำออกมาขนาดนี้ โอ้ไอ้น้องรักเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปหา เออ เออ ว่าแต่ทางอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ทางนี้ ผมว่านะ ผมจะหาเคลียร์พื้นที่นะครับ เอาเป็นแถวๆตรงนี้แล้วกันนะครับ ว่าแถวๆตรงนี้ทำเลดี ไม่ทำ ไม่ใช่ว่าทำเลขายของนะครับ ทำเลคือ เอ่อ ฟาร์ม ฟาร์มสัตว์นะครับ ทำฟาร์ม ฟาร์มแกะ ฟาร์มแกะหลากสีแถวๆนี้แหละ ว่าจะทำฟาร์มแกะแหลก เอ๊ะ ฟาร์มแกะหลากสีแถวๆนี้แหละ ผมนะ ผมว่านะ ผมน่าจะทำฟาร์มแกะแถวๆเนี้ย รู้สึกเหมือนมีใครมองตลอดเวลาเลยเว้ยเฮ้ย โอเคนะครับ อ้าว แล้วกูจะไปนี่ทำไมเนี่ย โอ้โห คือแบบคุณ คุณเข้าใจไหม ผมเป็นคนสร้างเซิร์ฟนี้ใช่ไหม เออ แล้วเพื่อนผมมันขอ เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าน้อง น้องคุณ ขอคุณเล่นห้องของคุณอะ คุณน่าจะเกิดอะไรขึ้น ฮะ อ๋อ เฮ้ย หาย เอ้ย หาย เฮ้ย เฮ้ย หาย เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย หาย อือหือ สวยนะเนี่ย เดี๋ยวผมขอร้องให้มันมาทำน้ำตกตรงนี้หน่อยดีกว่า ทำสวยดี แล้วของไอ้ที่มันเอามาทำมันหา เอาไปทิ้งไหนวะ เออ กูก็งงไง ไอ้น้องรักเอ้ย มึงทำห้องมึงยังไงของมึงวะเนี่ย I said, now let me go. I find a matter way, far away.
แกะอยู่ใกล้ๆด้วย เดี๋ยวผมไปเอาแกะกัน ลากแกะ แกะ แกะ ไปนู่น แกะ แกะ ฉันไม่ได้ชื่อแกะ ฉันชื่อแบะ ไปเลยแกะ แกะ อุตส่าห์ไปหาที่อยู่ให้เนี่ย ไปเร็ว ไป ไป ไปนะ ไป ก็ผิดคำสั่งฉันเหรอ หืม หืม เย็ดโด้ ได้แล้วตัวหนึ่ง อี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  อี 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 อู้ เมื่อยเว้ย เออ เดี๋ยวผมทำพาร์ทสองจุดห้าต่อดีกว่านะครับ มาทำกันให้เสร็จนะครับ แล้วผมก็ขออนุญาตใช้เกมโหมดด้วยนะครับ เพราะว่าผม ต้องการของที่จะมา ล่อ เออ ล่อเจ้าแกะพวกนี้นะครับ อ่า สำหรับ พาร์ทนี้ก็ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับ กดไลค์กันหมดทุกคนนะครับ คนที่เข้ามาดูนะ ผมดูประวัติการดูได้ใครที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กันหมดทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่า นะครับ ใครอย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดอาจจะได้ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดซับกดแชร์ก็อย่าลืมกดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายโอ้ what the heck
I can't believe in you. I see you. Not a day, not a way. Nobody.